Vem caixota preparada pra fuder sua safada. Vem sentando na piroca.
สวัสดีครับ
ผมนายวัชระเพชรศรีใส ชั้นม.6/8 เลขที่ 2กไก่ รับบทเป็นนายหน้าครับ
ผมนายสายุไคมณี เลขที่ 3ก รับบทเป็นผู้ช่วยนายหน้าครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายสลันสุวรรณประเสริฐ ชั้นม.6/8 เลขที่ 4กครับ
สวัสดีครับ ผมเจริญวิทย์เจมวิถีสุขเลขที่ 2ขม.6/8ครับ
สวัสดีครับ ผมนายจักรพันธ์เจียมรัตนวงศ์ม.6/8เลขที่ 1ขครับ
สวัสดีครับ ผมนายอาทิตย์ขาวสวย เลขที่8เอ้ยเลขที่ 10ขครับ
สวัสดีครับ ผมนายศิรวุฒิจันทรเลขที่ 5กครับ
สวัสดีครับ ผมนายทัชนนท์ใจมุ่ง 6/8เลขที่ 4ขครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ใช่ที่นัดไว้ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่เรื่องจะมาดูห้องที่จะเช่าไปอยู่มหาลัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่มากันกี่คนเนี่ยครับ
โอ้
อ๋อห้าคน
ห้าคนครับผม
อันนี้
หนึ่งสองสามหกคนครับหกคน
หกคน
หกคนหกคน
ห้องของเรานะครับ จะเป็นห้องสี่เหลี่ยม <laughs> สี่เหลี่ยมธรรมดานะครับอยู่ได้เดือนละ2,000นะครับ
ครับ แล้วในห้องนึงจุได้กี่คนครับ
อยู่ได้หกคนพอดีครับ
โอ้โอ้สบายใช่ไหมครับ
ครับครับแต่ที่นอนจะเบียดหน่อย
อ๋อ อ๋อนิดหน่อยนะ
เชิญเข้ามาดูในห้องได้เลยครับ
โอเคครับ
ได้นะครับ
โอ้น่าอยู่มากเลยครับโอ้ตากล้องไม่มาโอ้โอ้น่าอยู่มากเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นเตียง6 ฟุตนะครับ
ผมขอลอง test ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ทำมาจากยางพาราแท้นะครับห้องเรานะครับ จะมีที่อุปกรณ์เล่นนะครับ
โอ้
ไว้แก้เครียดครับ
ใช่ครับ
นี่ครับนี่
อาจจะรกนิดหน่อยครับ
ถ้าที่นอนนะครับ จะนอนได้ประมาณสามคนนี้สามคนนอนพื้นครับ
อ๋อแต่ไม่อึดอัดใช่ไหมครับ
ไม่หนักครับ
ครับ
ห้องนี้อยู่ได้
มีของใช้ไม่ครบเลยนะครับ
ของใช้ของอะไรมีครบครับ
มีอะไรบ้างครับไหนไกด์ให้ผมฟังหนะครับ
นี่ครับมีพัดลมมีของห้องเรานะครับ จะมีของครบเลยครับ
แล้วตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อ
ตู้เสื้อผ้าก็มีครับ มีของให้พร้อมครับ นี่ชุดเอาไว้ใส่เลยครับ
ครับ
เรื่องเอกสารนี่ ใครจะเป็นคนคุยอะไรครับ
นี่ครับคนนี้ครับ
อ๋อ
คือจะเช่ากันก็ต้อง เสนอราคาก่อนนะครับ ว่าจะเป็นเดือนละ12,000 บาท เอ้ย12,000 บาทนะครับ
ครับ
อันนี้ลูกค้าโอเคไหมครับ
โอเคเลยครับ
ลดต่อได้นิดหนึ่งได้ไหมครับ
ทางเรา
ลดได้
ให้จริงๆนะครับ
ห้องสภาพนี้เลยนะครับ
ทางเราก็ทำ
ลดได้นิดหน่อยครับลดผมลดมาแล้วครับ จาก15,000เป็นโปรโมชั่นสำหรับนักเรียนเลยครับ มากันหกคน12,000ตกกันไม่คนละ2,000
หมื่นเดียวหมื่นเดียวได้ไหมครับ
แต่บ้านเราไม่ค่อยมีตังค์เลยนี่
อันนี้ลูกค้ามาแบบหกคนนะครับ ตกเดือนละประมาณ2,000เอง
จริงครับ ถ้าลูกค้าไม่มีปัญญาจ่ายก็พิจารณาตัวเองนะครับ
อันนี้ห้องนี้ครับอันนี้ห้องหรือข้อกหมูครับ
เออลูกค้าลองนอนนะครับ อันนี้มันเตียงนิ่มมากเลยครับทำสัตว์จากพิเศษจาก
อันนี้
เราพวกห้องน้ำล่ะครับ
อันนี้เพิ่งสร้างหรือว่าบ้านร้างครับ
ห้องน้ำนะครับ จะใช้ห้องน้ำรวม
ห้องน้ำเลยครับเดี๋ยวผมพา
โอ้เป็นห้องน้ำเลยครับไหนพาไปดูห้องน้ำหน่อยครับ
อันนี้สร้างนานแล้วเหรอครับ
นะครับห้องน้ำนี่ก็จะจุได้หลายคนนะครับ มีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ มีเดินเข้าไปดูได้เลยครับ สามารถลงไปแช่ได้นะครับ เข้ามาครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่างแช่ตัวนะครับ อ่างออนเซ็นก็อาบน้ำอุ่นนะครับ ทางนี้ก็มีทางด้านของน้ำอุ่นได้อาบนะครับ
อันนี้ อันนี้ถ้าฝ่ายชักโครกนี่ลองนั่งได้ไหมครับ
ฝาชักโครกก็ลองนั่งได้นะครับ
โอ้โหห้องน้ำที่ไม่แห้งเลยนะครับ น้ำจริง
นี่นะครับดูนะครับ อันนี้ยังใหม่อยู่นะครับ ยังใหม่อยู่นะครับ
เวลา
ได้ครับ
มีท่าอื่นไหมครับ
ถ้าอื่นนะครับ
ผมว่าเราดูกันมามากพอแล้ว
เวลาอื่นนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะชนนะครับ เราต้องอยู่อย่างนี้ครับ
เราเซ็นสัญญา
ครับผมไป
อันนี้จะเป็นเรื่องสัญญาครับ ลูกค้ามาหกท่านนะครับ
ครับ
กรุณาแจ้งชื่อเลยครับเริ่มจากท่านแรกนะครับ
นายอาทิตย์สวนสุขครับ
นายอาทิตย์สวนสุข
ผม
ท่านที่สองครับ
นายแม่นจึ๊กบึกกึกกึก
นายแว่นจึกสมลึกจึก
ผมนายธิดาสวนกล้วยครับ
นายธิดาสวนกล้วย
ผมนายมูหยองแดนแอนครับ
นายหมูยองแดนแอน
ผมนายน้อยร้อยลีลาครับ
นายน้อยร้อยลีลา
ผมเฮียหมูครับ
เฮียหมูนะครับท่านสุดท้ายเฮียหมู
เฮียหมูครับ
เรื่องสัญญานะครับ จะเป็น12,000 บาท ลูกค้าจะชำระเงินภายหลังหรือว่าเอาของเข้ามาก่อนแล้วค่อยชำระเงินหรือว่าจะชำระเงินเลยครับ
มีรูดบัตรได้ไหมครับ
เอารูดบัตรได้ครับ เดี๋ยวไปรูดบัตรข้างหน้า
งั้น